ทริปนี้ผมจะพาเที่ยวจังหวัดพังงา ก่อนเราจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวมาชมกันว่าผมจะพาทุกคนไปที่ไหนบ้าง บอกเลยว่าวิวที่นี่สวยงามมากๆ ตอนนี้เราอยู่ที่เขาหลักในจังหวัดพังงานะครับ วันนี้นะครับเราจะเดินทางไล่ขึ้นไปทางกรุงเทพ เอาจริงยังไม่รู้ว่าแผนจะไปไหนนะ ก็คิดว่าจะไปนอนสุราษฎร์นะครับในวันนี้ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปชมเครื่องบินที่ภูเก็ตกันนะครับ แล้วอยู่กับ Zontes 368G 2 คันเลย รอบนี้ผมรู้สึกว่าใช้งานคุ้มสุดละ เพราะว่าได้ใช้ option ได้ใช้ลูกเล่นของเขาเยอะมากๆเลยนี่ครับใต้เบาะ เยอะเยอะและใหญ่มากๆนะครับ อะไรครับเนี่ย ก็สำหรับผู้หญิงที่แบบมีอุปกรณ์ accessory เยอะๆนะครับ เอามาพอนะครับ ส่วนอัตราการกินน้ำมันนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังก่อน ผมวิ่งมา 860 กิโลนะครับ จากกรุงเทพ มาที่เขาหลักเนี่ยเราเติมน้ำมันไป 1,110 บาท ค่าเฉลี่ยโดยรวมเนี่ยอยู่ประมาณ 28 โลลิตร แต่ความเร็วไม่เกิน 120 ส่วนมากจะอยู่ 100 110 ประมาณเนี่ยถังหนึ่งก็ตก 28 ถังหนึ่งตก 27 นะครับ ช่วง 27 เนี่ยคือจะเป็นช่วงขึ้นเขาลงเขา เพราะว่า 28 นี่ก็คือจะเป็นช่วงวิ่งยาวนะครับ ใช้ความเร็วนิ่งๆประมาณนี้ ส่วนรถชมพู่ก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ไม่ต่างกันเลย ส่วนน้องๆนะครับ น้องโทรมาบอกแล้วว่า น้องไม่ไหวนะครับ ปวดตัวระบมนะครับ น่าจะตั้งแต่รถล้ม แล้วก็ไปเล่นน้ำเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวน้องตามไปให้น้องนอน พักอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะล่วงหน้าไปกันก่อน แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน อาจจะบ๊ายบายเย็นๆอะไรอย่างงี้ พร้อมไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปคาเฟ่เครื่องบินที่ภูเก็ต ชมพู่เคยไปยัง
ยังไม่เคยจ้ะ
จากตรงนี้ประมาณ 65 โล แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมวิวเสม็ดนางชี
คาเฟ่นั้นเขามีข้าวขายไหม
เหมือนจะมีนะ เดี๋ยวให้น้องๆพักก่อน น้องๆน่าจะไม่ไหวกัน คนขับแบบไม่ไหว แต่คนซ้อนไหว ก็วิวเส้นนี้นะครับ ถนนเพชรเกษมเนี่ยค่อนข้างสวยงามนะครับแบบเป็นป่า ต้นอะไรไม่รู้อะเต็มเลย มีต้นปาล์ม ต้นยางนะครับ มันสวยเขียวธรรมชาติดี ป้ายพังงานะฮะ เสม็ดนางชีตรงนี้น่าจะเป็นอำเภอ ท้ายเหมืองนะครับ โอ้สะเทือนที่ไปโอ้ อ๋อเลี้ยวออกนี่ได้อันนี้มันเข้าเมืองเมื่อกี้เลี่ยงเมือง ไม่เป็นไรไปได้เหมือนกันผมก็ชอบบรรยากาศของภาคใต้เนาะ ต้นไม้ใหญ่สูง แล้วมันเขียวมากครับตามถนนเนี่ย เวลาขี่แล้วมันก็ฟินดีนะมีความสุข
ภูเก็ต เลี้ยวขวา
อยู่บนถนนหมายเลข 402 นะครับที่จะตรงเข้าเมืองภูเก็ตนะครับเดี๋ยวข้างหน้าเราอีกไม่เกิน5หรือ10นาทีนี่แหละ เราก็จะข้ามสะพานสารสินแล้วนะครับ นี่อันนี้ก็คือสะพานสารสินนะฮะ สะพานที่จะข้ามจังหวัดพังงาไปเกาะภูเก็ต รู้สึกว่าภูเก็ตน่าจะ เข้าออกฝั่งบกได้แค่สะพานนี้มั้งนะ ใช่แหละ แต่รู้สึกว่ามีเรือด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจ
น้ำทะเลสีฟ้า
น้ำทะเลสวยเนาะดูดิ โอ้
มีรถมา เข้ามาภูเก็ตแล้ว
ในที่สุด ก็พาชมพู่ขี่มาถึงภูเก็ตนะฮะแต่เราคงไม่ถึงดี100%นะ <laughs> เราแค่วนมากิน กาแฟเครื่องบินใช่ไหม
ใช่ กินในเครื่องบินเลยเหรอ <laughs> นี่ฉันไม่ได้อยู่ประเทศไทยใช่ไหม <laughs> ด่านตรวจภูเก็ตนี่เหมือนตม.เลย อยู่พกพาสปอร์ตมาหรือเปล่า ทำไมไม่พก เดี๋ยวเขาไม่ให้ผ่านนะ
เหลือประมาณน่าจะไม่เกิน20โลละน่าจะถึงคาเฟ่ละ ไปนั่งดูเครื่องบินขึ้นลงของจังหวัดภูเก็ตดีกว่า พอเข้ามาในภูเก็ตเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันแบบ เหมือนอยู่นอกเนาะเขามีแบ่งเลนมอไซค์แบ่งเลนรถยนต์ชัดเจนเลย ชอบชอบชอบ อันนี้แก๊งมาเลป่ะเนี่ย ใช่ใช่ใช่ แต่นะขอทักทายแก๊งมาเลนะ สุดยอดสุดยอดอ้าวไม่สนใจกูเขาเลี้ยวเขา <laughs> โธ่กำลังจะทักเลย เห็นสนามบินนู่นนะเห็นไหมเครื่องบินลงอยู่นู่นนะ เห็นแล้วโอ้ นี่นะครับเราถึงแล้วสนามบิน เดี๋ยวเราจะไปนั่งคาเฟ่กันนะครับ ชื่อว่า8/5คาเฟ่ ผมจะบอกว่าคาเฟ่เนี่ยเราสามารถดูเครื่องบินได้แบบใกล้ๆเลยนะฮะ ถึงแล้วจ้า โอเคครับ เราเดินทางมาถึงคาเฟ่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปหาอะไรทานด้านบนกันนะครับ แล้วก็ไปชมเครื่องบินเนาะ ชมพู่เคยมายังคะ ยังคะไปข้างบนกันนะครับ
อันนี้มีคูปองคนละ 80 บาท สามารถเลือกเครื่องดื่มข้างบนได้
บอกเลยว่าใครมาคาเฟ่นี้นะครับจะอยู่เป็นชั่วโมงเพราะว่าคือเครื่องบินมันขึ้นลงตลอดนะครับ ตอนนี้ก็มีเครื่องบินกำลังลงมาหนึ่งลำนะครับ ไม่แน่ใจว่า สายการบินอะไร ไม่แน่ใจของไทยหรือเปล่า เห็นเครื่องแดงๆไม่แน่ใจว่าแอร์เอเชียหรือเปล่า ลงละลงละลงละ ไลออนปะ ไลออนแอร์นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเดินทางกัน ไปที่จุดชมวิวอ่าวโต๊ะหลีกันนะครับ เดี๋ยวเอารถไปถ่ายรูป ตรงอ่าวพังงานะฮะ สวยมาก และเมื่อกี้นะครับก็คือบรรยากาศของ8/5คาเฟ่นะครับ ใครที่ชอบดูเครื่องบินใกล้ๆนะครับ แนะนำที่นี่เลย จากตรงนี้นะครับประมาณ 45 กิโลนะครับ สู่จุดชมวิวอ่าวโต๊ะหลี ผมไม่มั่นใจว่าสกายวอล์กเนี่ยมันสามารถขึ้น ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมดูมามันเหมือนเป็น โรงแรมนะ แล้วคืนน่าจะเป็นหมื่นอยู่ นี่ครับ อันนี้คือประตูเมืองภูเก็ตนะฮะ
สะพานนี้เราไปถ่ายรูปได้ปะ
ได้ต้องเดิน
เราจอดรถไหนต้องไปจอดข้างล่างอยู่นะ
แต่ข้างล่างนู่นแหละไกลอยู่นะ
<laughs> ไม่เอา
ร้อนเลย
อยากนั่งกินอาหารริมเล ขึ้นเขา อะไร
อ๋อถนนอย่างดีครับทุกคน วิวก็สวยสวย นี่ไงสมิงนางชีบูติกอันนี้ไงที่มันเป็นสกายวอล์กอ๋อมันเป็นโรงแรมทุกคน ดูดิ เหมือนเราจะต้องพักที่โรงแรมเขาอะเราถึงสามารถขึ้นสกายวอล์กเขาได้ ว้าอดละ Beyond Skywalk นางชี แล้วผมเช็คราคามานี่เป็นหมื่นนะฮะ <laughs> แต่วิวดีวิวดีจริง เพราะงั้นถ้าเราจะเอารถขึ้นไปถ่ายรูปต่อไปที่จุดชมวิวอ่าวโต๊ะหลีดีกว่าห่างจากตรงนี้ประมาณกิโลนิดๆนะฮะ ชันนิดนึงนะแต่ถนนเป็นอย่างนี้แหละ เฮ้ยข้างบนมีที่พักแล้วนะ มีเก็บเงิน50นะ เห็นป้ายบอก รวดเดียวให้ถึงเลยนะคะ ชิดขวาเลย หักจ้ะ ระดับชมพู่ขึ้นได้อยู่แล้ว ได้ไหมได้แหละสบาย
ได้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  อย่างฉัน
ชันมากชันมากแต่เราขึ้นสบายมันไม่รู้สึกว่าแบบต้องลุ้นอะ
ลุ้นถ้าปวดฉี่
<laughs> เอาไปไปไป ขึ้นเลย
โอ้ย โอ้ยเหรอ เนี่ย
ขึ้นเลย
เนี่ย
สบายถึงแล้วหมดแล้วแค่นี้แหละ
คือ
แค่นี้แหละ
โอ้ย
ยากไหม
ไม่
ยากไหม
แล้วปั่นฝุ่น
ขอให้มีร้านข้าว
จะมีเหรอ
เหมือนจะมีนะ
ห้องน้ำเขาอยู่ตรงไหน
นี่ตรงนี้แหละ แล้วก็ทำเสียงเงี้ย
ปวดฉี่ แล้วทางก็ สั่นๆมันก็แบบกระแทกเกิด มีข้าวไหมจ๊ะ มีข้าวไหมเอ่ย
สวย เห็นไหมเดี๋ยวจ่ายตังค์
ตอนไหนอะตอนนี้เหรอ
ตอนนี้ก่อน เดี๋ยวพาไปถ่ายรูปตรงนู้น
ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ จุดชมวิวอ่าวโต๊ะหลี ดูวิวสิ วิวสวยมาก โอ้โห
ตรงนี้เพิ่มดีกว่า ตอนนั้นมานอนกับพี่ขุนตรงนี้
ตอนไหน ข้างล่างนี่เหรอ
ตอนนั้นมานอนกับพี่ขุนตรงนี้แหละ
เห็นว่าพายุเข้าด้วยนี่ เห็นว่าพายุเข้าด้วยนี่ สวยมากอ่ะ แต่น่าจะสวยกว่าถ้าเป็นตอนแบบเช้าๆหรือว่าสายๆเพราะนี้แสงแดดมันแข็งมาก นี่นะคะคือบรรยากาศโดยรวมของ จุดชมวิวอ่าวโต๊ะหลีนะ มีให้แบบกางเต็นท์ด้วย
เดี๋ยวเราขึ้นมาถ่ายตรงนี้กัน นี่นะครับตอนนี้รออาหารนะครับสั่งอะไรไปจ๊ะ
เผากุ้งไข่ดาว
มองกล้องด้วยสิ
กะเพรากุ้งไข่ดาว
เดี๋ยวผมจะเอารถไปจอดตรงวิวนะครับแล้วก็จะถ่ายรูปออกมาน่าจะสวยนะเพราะว่า มันเหมือนเราอยู่บนภูเขาแล้วก็ถ่ายออกไปเห็นทั้งทะเลทั้งเกาะเล็กเกาะน้อยอะไรเงี้ยตรงนี้ก็คือเป็นบริเวณอ่าวพังงานะครับ นี่ครับโอ้ กะเพราเนื้อและกะเพรากุ้ง แซ่บ ตรงนี้นะครับก็คือจุดชมวิวอ่าวโต๊ะหลีตั้งอยู่บริเวณของบ้านอ่าวมะขามตำบลคลองเคียนอำเภอตะกั่วทุ่งในจังหวัดพังงาเป็นจุดชมวิว unseen ของจังหวัดพังงานะที่อยู่ไม่ไกลจากจุดชมวิวเสม็ดนางชีนะครับประมาณ2กิโลเท่านั้นเองแต่ว่าจุดชมวิวตรงนี้นะครับจะเป็นการร่วมมือของคนในชุมชนที่จัดทำขึ้นมากันนะครับเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนตรงนี้นั่นเองนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าเอารถมาถ่ายรูปกับวิวมากๆนะครับมันค่อนข้างสวยเอาจริงๆมันก็แอบขุ่นๆหน่อยนะมันไม่ได้ใสแบบช่วงที่แบบฝนตกเยอะๆนะครับเพราะว่าพี่เขาบอกว่าฝนอะแล้งมาประมาณเดือนนึงละที่ไม่ตกแล้วหลังจากนี้นะครับผมจะพาทุกคนตรงไปที่จังหวัดสุราษฎร์กันต่อนะครับอาจจะไปแวะเหมืองทับปุดก่อนนะครับตรงนั้นไม่เคยไปเหมือนกันเดี๋ยวจะไปชมกันว่าน้ำตรงนั้นมันจะใสจริงๆหรือเปล่า น้ำมันลงยังจ๊ะ
น้ำมันยัง
ยังอยู่ อะไรวะ แต่เราขับมากกว่า 10 กิโล
ไป กลับกันดีกว่า ข้างบนนี่เป็นบ้านพักเหรอ
เพิ่งเห็นเนี่ย
ร้านอาหาร
มีที่กางเต็นท์ด้วย ลงได้ไหม
ได้จ้ะ
สบาย
อยากให้ฟ้ามันใสกว่านี้
มันต้องฝนตก ฝนมันต้องตกถ้าฝนไม่ตกมันก็อย่างนี้แหละ
ระดับชมพู่แล้ว แปะ <laughs> แต่ทางขึ้นที่เสม็ดนางชีมันแบบ มีแต่ฝุ่น
เดินทางไปอำเภอทับปุดกันต่อ ห่างจากนี้ประมาณ60ปลายๆนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆ เราได้เดินทางมาถึงในเมืองพังงาแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าทับปุดอีกกี่กิโล น่าจะประมาณ 20 ไม่เกิน 30 โลเนี่ยแหละ ถึงละ จริงๆเราจะตรงไปในเส้นหมายเลข1ก็ได้นะครับ เส้นเนี้ยเพชรเกษมเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวผมอ้อมไปดีกว่า ผมไม่อยากผ่าน เขานางหงส์นะฮะ เราเลี้ยวขวาตรงนี้ จะบอกว่าแถวนี้บรรยากาศดีมากเลย ชอบความเป็นภูเขานะ มันเหมือนอยู่นอกอะแถวเนี้ย สวย อันนี้คือศูนย์ราชการจังหวัดพังงา โคตรดีอะวิวโคตรดีอะที่เนี่ย โอ้ยร้อนร้อน ระวังรถ โอ้ยโคตรร้อนเลยอะ ร้อนจัดอะวันเนี้ย
วันนั้นยังหนาวอยู่เลย
อากาศร้อนเกินไปก็เที่ยวไม่สนุกนะเนี่ยตอนนี้
อืม
เวลาเราจะเที่ยวแบบเก็บหลายๆที่แล้วเจออากาศร้อนเนี่ยมันทำให้หมดแรงไปเลยอะแบบ เหมือนดูดพลังอะที่เราไปเที่ยวแค่2ที่เองนะ เดี๋ยวเราจะไปทับปุดต่อแล้วก็รีบเข้าเมืองดีกว่าเพราะว่า ด้วยที่ว่ามันร้อนเกินนะเนาะ
อืม
ตอนนี้เรากลับไปทางเขาคอหงนะครับ อันนี้ถนนเพชรเกษมนะครับ เดี๋ยวนะเหลือตรงนี้เลยกิโลไม่มั่นใจ แต่รู้ว่ากลับไปนิดเดียวครับ ไม่เยอะมาก นี่นะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าตรง เนี้ยเหมืองแร่ หินถ้ำทองหลาง แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ว้าว บรรยากาศดีๆ
ส่วนในนี้ไม่ร้อนเลย ขายของกินเต็มเลย
ถึงแล้วนะฮะ ถึงแล้ว ก็นี่เหมืองมันจะอยู่ทางขวามือนะครับ ถ้าเข้ามาถึง นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกัน ตรงนี้เขาเรียกว่า เหมืองหินถ้ำทองหลางนะครับ บริเวณนี้ห้ามเล่นน้ำเด็ดขาดนะครับ เพราะว่า มันก็ค่อนข้างลึกนะครับ นี่แล้วก็มีป้ายบอกด้วยห้ามทิ้งขยะห้ามสูบบุหรี่แล้วก็ห้ามนำรถทุกชนิดเข้าไป ระวังพื้นลื่นด้วยนะครับ โอ้ ว้าว สีสวยว่ะแต่ดูทรงมันน่าจะลึกจริงแหละดูดิ เขาน่าจะขุดลงไปลึกมากๆเลย อันนี้น้ำสีนี้จริงๆนะครับ ผมไม่ได้ปรับสีน้ำแต่อย่างใดนะ อันนี้คือแบบจากกล้องเลยนะ แล้วกล้องผมก็เซตค่าไว้ balance ปกติด้วยนะครับ เป็น auto อย่างสวยเลย จุดที่ผมอยู่นะครับก็คือเหมืองหินถ้ำทองหลางนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลถ้ำทองหลางอำเภอทับปุดจังหวัดพังงาที่นี่นะครับเมื่อก่อนเคยเป็นเหมืองแร่เก่ามีการอุตสาหกรรมขุดแร่โดโลไมต์นะครับ เวลาผ่านไปนานแสนนานนะครับ ฝนก็ตกลงมา ผสมแร่ธาตุที่อยู่ในดินและหินนะทำให้น้ำในบึงเปลี่ยนเป็นสีฟ้า และด้วยที่ยังมีแร่ธาตุเข้มข้นอยู่ จึงไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ ก็คือไม่มีปลานั่นเองนะและที่ที่สำคัญนะครับเขาไม่อนุญาตให้ลงเล่นน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำค่อนข้างลึกมากๆ อาจจะเกิดอันตรายได้ด้านหน้ามีที่จอดรถนะครับ มีร้านค้าต่างๆมาขายของด้วยนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะไม่เก็บค่าเข้านะฮะ แต่น้ำแบบข้างล่างใสนะ แต่มันแฝงไปด้วยแบบความอันตรายมากๆเลย เพราะดูมันลึกมากๆเลย
น้ำเป็นสีฟ้าเลย อันนี้สีเหลืองๆนี่มันคืออะไร คราบตะไคร่
สรุปเขาบอกว่าน้ำลึก100 เมตรเลยนะเนี่ย
ไป
ไปที่พักที่สุราษฎร์กัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเตรียมเดินทางกลับเนาะ
ไวมากเลยอ่ะ
วันนี้ค่อนข้างร้อนด้วยก็เลยพาทุกคนไปได้ไม่กี่ที่นะครับ แต่ตอนเย็นพาไปเดินตลาดดีกว่า เขาบอกว่าอยู่ตรงข้ามโรงแรมที่เราจองไว้เลย ของกินเยอะเขาบอกไปหาอาหารทะเลกินดีกว่า
อยากกินกุ้ง
เลี้ยวซ้ายเข้า415ไปทะลุ401นะครับ ไปยาวไป ตอนนี้ที่เขาสร้างถนนก็ เหมือนเริ่มทำ ใกล้เสร็จแล้วมั้งเนี่ยลาดยางสองข้างละ อีกหน่อยถ้าเสร็จนะครับก็คือมันจะเป็นทางเชื่อมจังหวัดสุราษฎร์ไปกระบี่ภูเก็ตเงี้ย แยกนี้เขาทำสะพานแล้วนะฮะ เฟี้ยวเลยสบายเลยครับนี่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ 401 นะครับ 401 เนี่ยเราจะตรงเข้าเมืองได้เลยนะครับ ไป ยาวไป เดี๋ยวเราก็จะผ่านเขาศกนะครับเขื่อนราชประภาเอ้ยไม่ เดี๋ยวเราก็ต้องผ่านเขื่อนราชประภาก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่น่าเข้าละ เรามาตรงนี้บ่ายเกินไปละ บริเวณนี้แบบ ภูเขาสวยนะครับ จะเป็นภูเขาหิน ซะส่วนใหญ่เลย แล้วก็ในวันที่ฝนตกอะตรงเนี้ยหมอกจะสวยมากๆเลย ว้าวสวยสวยสวย
ขนาดช่วงนี้ต้นไม้ยังเขียวเลย สวยจัง
นี่อุโมงค์สวย จุดเช็คอินอุโมงค์ต้นยางพารา
ตอนนั้นมามันเป็นเขียวๆ ตอนนี้ไม่เขียวแล้ว มีม้านั่งด้วยนะ มีม้านั่งด้วย อ้าว
นี่ครับเรากำลัง landing ลงสุราษฎร์นะครับผม เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาโอเค โหตลาดใกล้โรงแรมเรานี่แบบเต็มเลยดูดิโหนี่ไงโรงแรมเราถึงแล้วนี่ เดอะเจอร์นี่ ที่จอดรถเราต้องไปข้างหลังมั้ง ใช่ไหมอ๋อนี่มีที่จอดรถด้านหลังนะครับ อันนี้เขาที่จอดรถนี้ได้เลยโหมีร่มด้วย แหลมเลย สบายใจ นี่เดี๋ยวเอาตูดข้างนี้ นี่นะครับที่จอดรถแล้วเราก็ไปเช็คอินด้านหน้านะ อันนี้ชื่อว่า Journey Hostel นะครับ เหมือนโฮสเทลจะอยู่ด้านหน้า แต่ว่าด้านหลังซอยเนี่ยครับ เป็นห้องโรงแรมนะครับ เฮ้ยคือดีอ่ะ ดีมากเลยอะ ฮัลโหล อันยอง
ห้องน้ำมีกระจกด้วย
ต้องใช้กระจกด้วยเหรอคะ
ต้องใช้ในตรง
อ๋อ โอเค ให้ดูซิ เฮ้ย ห้องดีนะ
หอมด้วย
หอมอ่ะ อันนี้คือเรา อุ้ย อุ้ย อันนี้คือละ500เท่าไหร่นะ
590บวกค่ามัดจำค่ากุญแจอีก200
590 มีอาหารเช้าปะ
มีอาหารเช้าให้ด้วย
เฮ้ย คือโอเคมาก คือถูกมากเลย ใช้ได้เลยอ่ะ ก็คือถ้าหาร2ก็คนละ300ประมาณนี้ครับโอ้ห้องแบบ เฮ้ยดีอ่ะ ดีเลย นี่ แจ่มเลย ไฟสวย ประดับสวย
มีน้ำลำไยด้วย50โค้ก30 snack 20 ออเดอร์ฟรี
อ๋อ ออเดอร์ฟรีงั้นกิน งั้นไปซื้อข้างนอกกันดีกว่า เมื่อกี้เห็นตลาดแล้ว โอ้โหอลังการกินอันนี้ไปก่อนเซเว่นก็อยู่ตรงนี้เอง อยู่ใกล้ๆ ของกินเยอะตรงเนี้ย เยอะแบบ โอ้ย ไปทุกคน ไปเดินตลาดดีกว่า
ตอนนี้เรามาถึงตลาดแล้วนะคะทุกคน ใหญ่มากของกินเยอะมาก ตรงนี้จะเป็นส่วนของสด พวกตลาดสดเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ ของกินเยอะมากเลย กินอะไรดีวันนี้ เยอะมากเลยดูดิยาวไปนู่น
เยอะเกิน
ตอนนี้หันซ้ายหันขวาคือปวดคอ ฝั่งนี้ก็น่ากิน เอาอะไรดี อุ้ยยำนี้ก็น่ากินอ่ะ ดูเขาต่อแถวนะ ต่อแถวเยอะขนาดนี้มันต้องแซ่บแน่ๆเลยอะ
คือต้องเดินวนสักรอบนึง แล้วก็ต้องอดใจให้ครบ อดใจให้อยู่ก่อน ให้มันครบรอบนึงก่อนแล้วถึง
อยู่อีกสักคืนไหม
ไม่ ต้องเตรียมตัวไปจีนอีก
มีแต่ของแบบน่าอร่อยทั้งนั้น
เรามากันกี่คนคะ
อ่ะสองคน
ไหนซื้ออะไรไปบ้าง อะไรครับเนี่ย กินหมดเหรอ
หมด
ไม่หมด
ระดับนี้หมด
ผมเชื่อว่าไม่หมด
หมด
เราสั่งกันตอนหิว
เราเฉลี่ยเวลากินได้
นี่นะครับ คือโรงแรมเราอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย ดำๆเนี่ย คือแบบใกล้มากเดินออกมาก็คือเข้าตลาดเลย วันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินติ่มซำก่อน แล้วก็ค่อยเดินทางขึ้นกรุงเทพไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะไปแวะหัวหินด้วยนะครับ ในตอนเย็น รถน้องแล้วก็รถชมพู่นะครับ น้องมาตามมาทีหลังนะครับ เมื่อวาน โอเคครับเรามาอยู่ในร้านเจ๊กปักนะครับ นี่แล้วดูเมนูวันนี้นะครับ แล้วก็จะมีติ่มซำอยู่ด้านนอกนะครับมีน้ำชาให้เราด้วยนะฮะแล้วก็ไฮไลท์เลยก็คือจะเป็นชาไทยชาเย็น นี่บากุเตะมาแล้ว ไม่เป็นไรครับ โอ้ย เดือดตุบๆเลยเนี่ยบากุเตะ โอ้ยลองชิมดูลองชิมดู แล้วก็ติ่มซำ ฝากชมพู่ไป พาไปชมติ่มซำหน่อยครับ
นะคะเดินเข้ามานี้เขาก็จะมีให้เราเลือก นี่มีซาลาเปา แต่ละอย่างคือน่ากินมาก พอเราเลือกเสร็จใช่ไหมคะเขาก็จะมาตรงนี้ หยิบบัตรโต๊ะให้แล้วเขาก็จะมานึ่งให้นะคะแล้วเขาก็จะมาเสิร์ฟให้เราที่โต๊ะ
เดี๋ยวผมมาสรุปค่าน้ำมันในทริปนี้ ต้องบอกก่อนว่าทริปนี้ผมไม่ได้คำนวณค่าน้ำมันจนจบทริป อันนี้ก็หายไปประมาณ 200 กิโลนะครับที่ผมได้บันทึก โดยรวมนะครับ Zontes 368G เนี่ยค่าเฉลี่ยของน้ำมันจะอยู่ประมาณ 27.7 โลลิตรนะครับที่ผมขับได้นะครับรวมถึงน้องชมพู่ด้วยนะครับได้ค่าเฉลี่ยเท่าๆกันนะครับก็ถือว่าประหยัดอยู่นะครับในความเร็วที่ผมขี่แล้วก็สัมภาระที่ผมบรรทุกไปนะครับส่วนค่ากินค่าที่พักและค่าเรือโดยรวมนะครับทริปนี้เราใช้เงินไปประมาณคนละ 5,000 บาทก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้ครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม เย้ ถึงบ้านแล้วครับ เก่งมากครับ ฮะ เหนื่อยไหม รวดเดียว700กว่าโลวันนี้ สุดนะ โอเคไปพักผ่อนกัน